สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ หน้างานค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อีพ่อเฮา บ่ไงค่ะมื้อแลงบ่ไงค่ะ หมอลำเล่นบ่ไงค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นเอารถมาสีดแล้วค่ะ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะคะ จากงานมีฮอดรถไถมาเกตพี่น้องค่ะ รถอบตก็มา ฉีดน้ำกันไงนะคะมื้อแลง
ขอความกรุณาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดใช้ห้อง
แลงมีหมอลำค่ะพี่น้อง
ให้ทำความสะอาดร่วมกันเนาะค่ะเด้อ ให้เบิ่งซอยกัน ให้ดูแลซอยกันเนาะค่ะ
เออร้านค้าร้านขาย
ใส่ ใส่ก็
ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะ
ต้องดูแลซอยในเด้อค่ะเด้อ หมอลำก็ให้ฟังฟรี ให้ฟรีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะจ้ะดูแลซอยๆกัน
มื้อนี้หมอลำฟัง
สำหรับ
ฟังฟรีค่ะพี่น้องค่ะ
เสียงตามสาย
อุ้ย
ก็จะขอยุติไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ผู้ใดจะมาเพาะมาโม่
เอามันเป็นตาเย็นดีแท้พี่น้อง
เนาะค่ะ เพราะว่าเช้านี้เราจะมีภารกิจ
มีฮอดรถเกตนี่ค่ะ
ขอขอบคุณขอบคุณ ผู้คนที่มาร่วมทำบุญนำกันกับ
ร้านค้าร้านขายเริ่มมาค่ะ
ว่าจะเป็นบ้านเฮาบ่ว่าจะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะค่ะ ก็ขอ ให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษา
ป๊าด เพิ่นมาเฮ็ดดีแท้พี่น้อง เพิ่นมาใจดีแท้
ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใด
เอารถไถมาเกตให้พร้อมพี่น้องค่ะ
มุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะทุกประการเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะสำหรับเช้านี้ก็จะขอยุติ
หมอลำอยู่ตรงนี้นะคะ หมอลำ
เนาะค่ะกะสวัสดีค่ะ
สดๆเลยค่ะ สดๆเลย อุ้ย มาเด้อค่ะเล่นน้ำพี่น้อง เออ มันเป็นตาเย็นดีแท้ค่ะ ไม่ไงค่ะ มื้อแลงไม่ไงค่ะ ฉีดน้ำแล้ว ป๊าด ปูเอปูเปนอน บักเงาะน้อย เอาพ่อกานต์ชัยนอนไส เห็นแต่เงาะน้อยนอนอยู่หั้น ไปรถพ่อกานต์ชัยนี่ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะหม้องอยู่หม้องเซามื้อนี้ นอนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่าแต่มีฮ่มมี หมอกให้หลบให้ซนพี่น้อง เออ แล้วนอนในรถอย่างดี แล้วถอดเกิบขึ้นรถอย่างดีพี่น้อง หลาเสี่ยงเกิบเลาก่อน หลาเอาเกิบเลาไปเสี่ยงก่อน เสี่ยงไว้หน้ารถเลานี่ล่ะ เสี่ยงเกิบเลา เสี่ยงเกิบเลาพี่น้องค่ะ
แม่พายังดิ
อิหยังพ่อบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย
อาบน้ำไหน
อาบน้ำห้องน้ำพู้นแหล้ว
ห้องน้ำไหลบ่
ว้ายดีดี
ฮะ
ห้องน้ำดีดี
ห้องน้ำทางไหน
นั่นพ่อมองกัน
โอ้โอ้คือครับไปอาบอยู่ไปอาบแล้วหิวข้าวก็หิว
โรงทานกำลังหลาย
ฮะ
โรงทาน โรง
ตามตามเข้าขึ้นลงอีเบียร์ไปใช้ขึ้นมาอีเบียร์ขึ้นมาท่านมาวะ
โรงทาน จักแหล้ว
อาบแล้วมันบ่นี่
อาบแล้ว
ที่ไปอาบก็น่าสั่ง
ฟ้าวไปอาบ
ไปจ่าทันบ่
แม่นจ้ะ ห่มบก
มึงเสื้อเกือบกูกูเห็นอยู่นึงกูเอามาแม่เดี๋ยวมาแม่
ว้าย
ที่ไปอาบน้ำนี่แม่
โอ๊ย ก็บ่ให้เว้านี่ก่อนเนาะค่อยท้วง โอ๊ย เสี่ยงเกิบซื่อซื่อ
จอดใต้ห้องบกบ่
ห่มบก เอ้า
อาบก่อนไปอาบก่อน
ผู้เฒ่าผู้แก่
อาบจะไปบิ๊กซี่
บิ๊กซีไส
นี่ใกล้ๆเสียคอนแทคคอนแทคเส้น
เพ้อ ใส่คอนแทก พ่อพญาสายตาสั้น
สั่นแล้วเนาะ
เอาพ่อไปตะเก็บบักบกพาแท้ ป่าบักบกตัวนี้
แม่น
เสี่ยงเกิบ ว่าสิเสี่ยงเกิบเล่นเล่นวะ ว่าสิมิดซีรีนอนหลับ
เรื่องบ่ได้ดอกเรื่องบ่ได้ดอก
บ่ได้แท้เพิ่นบ่หลับพี่น้องเพิ่นรู้อยู่แต่ว่า นี่น้อง บักหล่าคือบ่หยับออกจากแดดแหน่ เงาะ มันแดดตั่วนั่น โอ๊ย นอนบ่รู้เมีย มีมีฮอดหมาตัวแม่มาเฝ้าบัดนี้ อย่าจื่อบักเงาะ หล้าคำแพง น้อง น้องเป็นแฟนพี่เงาะเหรอลูก อุ๊ย บักหล่าหยับออกจากแดดแหน่ลูก เงาะ บ่สนแล้ว มาเฝ้าผู้บ่าวซะบ่คำแพง หือ พู้นแหล้วผู้บ่าวนอนตากแดด ตาสิโตนแท้ นอนอยู่นี่ล่ะล่ะมันร้อน มีลูกบ่นี่ บรรยากาศค่ะพี่น้องคะ ไปแล้วไปอาบน้ำแล้ว ผู้เฒ่าไปอาบน้ำแล้วค่ะ กิจกรรมต่อไปผ่าบักบกค่ะ โอ๊ย มันเจือน อย่าไปทางนั้นเขาเจ้าสีด มันเจือน โอ๊ย ผู้เฒ่ามาเว้าบ่ฟังแท้ โอ๊ย ผู้เฒ่าแหมพี่น้อง ก็ยังว่ามันจื้นเพิ่นสีดน้ำว่าหั้น เอ้ย ผ่าบักบกเนาะพี่น้องคะ แม่นบักบกบ่ แม่นอยู่ แต่ว่าหนูเคยไปหาเก็บกับยายอยู่ ร่อนออก นี่ นี่เม็ด อือ มันแตกก็มี อือ หาผ้าอีโต้มาผ่าบักบก นี่ยาย ยายพาไปขวัดขวัดขวัดแล้วก็ร่อนใส่อั่น ร่อนใส่แง่งพี่น้อง แล้วก็ผ่าบัดคั่ว โอ๊ย แซ่บแต่ว่าคันคอ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศงานมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะ เสี่ยงเกิบคนเล่นค่ะ หยอกซื่อซื่อดอกค่ะ หยอกเล่นซื่อซื่อ อยากจะเล่นลองใจเจ้าเบิ่งมันสิเย็นแต่น้ำแล้วมันสิร้อนดอกจั่งไฟ หยอกจะเลาบ่ได้พอสองนาทีเลารู้แล้ว แสดงว่าโป๊ะ นอนตากแดดค่อยสิบ่ไหลน้อ ป๊าด ปลาสระนี้มาบ่อนคักแท้ ห้องน้ำก็ดี แนวอยู่แนวกินก็ดีพี่น้อง สถานที่ก็กว้าง ปลาหรือนกก็เดี๋ยวนี้เล่นน้ำ ค่ะพี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ